Now you see me ครับตอนนี้กำลังมาร้านที่กำลัง
Now you see me
happening อยู่นะตอนนี้นะ
ค่ะ
ร้านนี้มีชื่อว่าจิ้นทอด
จิ้น
จินหรือจิ้นจินจินจิ้น จินจินจินทอด
จิ้น
จินทอด
จิ้นทอดจิ้นแปลว่าอะไร
จิน เป็นน่าจะเป็นภาษาเหนือที่แปลว่าเนื้อร้านนี้คือร้านของ
ป้าตือค่ะ
อาปะตือปะตืออาปะตือปะตืออาปะตือปะตืออ่ะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวลองกินดูนะครับนี่เห็นไหมดูแขก คนมารอที่ร้านเนี่ยเต็มเลย
เมื่อกี้เต็มเลยเมื่อกี้คือพอ6 โมงปุ๊บเขาจะต้องมาจองบัตรคิวกัน
นั่นแหละต้องมารอซึ่งตอนนี้เรากำลังหิวมากไม่อะไรเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันก่อนเดี๋ยวป้าตือมาเดี๋ยวว่ากันนะครับมา
ก็คือไม่รอป้าตือ
ไม่รอกินเลย
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
เสียงคนเหนือนะ
น้ำพริกอ่อง
ยังไง
เฮ้ยอร่อยเว้ย เฮ้ยอร่อยนะ
มันมีความแบบเผ็ดปลายด้วยอ่ะซึ่งแบบอร่อยมาก
คืออาหารเหนือไม่ต้องอะไรมากเลยลองดูเลยน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มและ ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเนี่ยอันนี้ถ้าใครชอบแบบแห้งๆอ่ะ
อ่า
ก็จะเป็น feel นี้
ซึ่งมีชอบ
แล้วอันเนี้ย
ถ้าตาแดงน่าจะเผ็ดป่ะ
ไม่แรงใช่
ตาแดงนะ อร่อยป่ะ
อร่อย
อ่ะกินกับไม่กินกับน้ำข้าวเหนียว นี่
อร่อยว่ะ
เผ็ดปะน่ะขนาดนั้นน่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากอร่อย
อร่อย
อร่อยความเค็มความเผ็ดความร้อนแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ย original จริงๆว่ะ
น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ตาแดงอร่อยหมดเลย
ไม่ เรายังไม่ได้กินอันนี้เลย
นะคะ
มีอะไรอีกเมนูต่อไป
ต่อไปจะมีหมูยอทอดมีไก่ทอดแล้วก็หมูกรอบ
เฮ้ยป้าตือเจ๋งนะจะหาอาหารเหนือที่รสชาติ original แบบเหนือจริงๆอ่ะ
นะ
หายากมากเลยอ่ะ
เนาะจริงๆแล้วเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอาหารเหนือเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินอาหารจัดจ้าน แต่อันนี้อร่อยมาก
อร่อยราคาเท่าไหร่
เมนูก็มีแค่นี้เนาะคือไม่มีอะไรเกิน100อ่ะคือไม่มีอะไรเกิน74 บาทคือแพงที่สุดแล้ว
เดี๋ยวก็มาถามป้าตือแล้วเขาบอกว่า ป้าตือเปิดมา2 สาขาแล้ว
ค่ะ
ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณ 2-3 เดือน ใช่ไหมอยากจะถามป้าแก ว่าทำไมแกอยากเปิดร้านอาหารเหนือ เดี๋ยวรอป้าตือ
โอเค
ทีมงานกินข้าวก่อน
เออ
ตาม TikTok นะครับเวลาเขากินกันนะต้องกินอย่างนี้
อืม แล้วคนไม่กินนะ
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน หยิบไปเลยจ้ะ คนละอัน
ก็กูไม่กิน
อ่ะ ลอง อร่อยไหม
เค็มดีนะ
ก็ให้กินกันอย่างอื่นสิ
เหรอ
เนี่ยต้องกินกับน้ำพริกด้วยไงเอาไปแล้วก็ผสมน้ำพริกไง กินก็ได้มั้ย นี่ทุกคนตอนนี้ผมกำลังดูใน TikTok นะตอนนี้เทรนด์กำลังมาเลยคือการ drip วิตามิน drip วิตามินแบบดื่มนะ ไม่ใช่แบบฉีดนะดื่มแล้วแบบว่าเขาบอกว่าดื่มแล้วอ่ะได้วิตามินแบบเทียบเท่าเหมือนเวลาเราเข้าคลินิกผิวเลยอ่ะ
แล้วทำไมคุยอยู่คนเดียว
ก็ไม่ได้คุยอยู่คนเดียวก็ไม่รู้เมียไปไหนก็ไม่รู้
อยู่นี่จ้า
เหมือนรู้คิวเลยอ่ะมีคนบอกว่า
ไม่มี
เอาอะไรมาเนี่ย
นี่จ้าสกอตเพียเร่ superfruit อันเนี้ยดื่มทุกวัน รับประกันว่าเธอจะไม่ผิวโทรม
อันเนี้ยเชื่อเพราะมีกำลังดูใน TikTok อยู่พอดีเลย
บางคนคือแบบทำงานหนักงานยุ่งเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบเครียดมันทำให้ผิวโทรมตัวเนี้ยขวดเดียวคือแบบเธอจะรู้เรื่องเลย
นี่เป็นครั้งแรกของการรวมตัวของ6 superfruit นะครับสุดยอดผลไม้เกรดพรีเมียมอย่างกีวีทับทิมมากิเบอรี่ sea buckthorn acerola cherry และก็สตรอเบอรี่พร้อมกับวิตามินซีสูงถึง 100% ถือว่าเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยป้องกันการเสื่อมระดับเซลล์แล้วก็ชะลอวัยให้กับผิวด้วย
ใช่เพราะว่า6ผลไม้นี้นะคะที่พูดมาแต่ละชนิดเนี่ยเขาเด่นเรื่องการบำรุงผิวแบบมากเลยเพราะมีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าผลไม้ทั่วไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังทั้งกีวีทั้งทับทิมสตรอเบอรี่หลายคนก็คงจะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะแต่ที่เพิ่งรู้เนี่ยคือในขวดนี้เนี่ยมี acerola cherry ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเป็น 30 เท่าของส้มแล้วก็มี sea buckthorn นะคะมีกรดไขมันโอเมก้า 7 ปริมาณสูงมากสุดท้ายนะคะก็จะมีมากิเบอรี่มีความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าเบอร์รี่ชนิดอื่นๆมาพร้อมกันรวมกันอยู่ในนี้เลยค่ะถือว่าเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่เมื่อก่อนสาวสาวสายรักสุขภาพหลายคนเนี่ยต้องหากินแบบแยกมันหายากราคาก็แพงแต่วันนี้นะคะสกอตเพียเร่ superfruit รวมไว้ใน1ขวดแล้วเชียร์
เชียร์
หมดนะคะ
หมดสิครับ
ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยแหละกินง่ายนะไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวจนเกินไปแล้วรู้สึกสดชื่นด้วยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราตื่นเช้ามานะพี่ มันจะเกินไปพี่มี่ เขาลูกค้าก็ให้มาเยอะแยะมันจะต้องเลียขวดขนาดนั้น
มันกินได้วันละกี่เกียนอะสกอตเพียเร่ superfruit เนี่ยคือสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven สะดวกมากและที่สำคัญคือราคาถูกมาก35 บาทเองเธอ
ถือว่าคุ้มค่านะเพราะทุกอย่างจบในขวดเดียวเลยแล้วไม่ใช่มีเฉพาะสกอตเพียวเร่
คุ้ม
superfruit นะกินพรุนใช่ไหมก็มีจ้าพรุน
พรุ นก็มี
แล้วมีอะไรอีก
เบอร์รี่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่าย อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง
สายตา
มันจะทำให้ผมมามองคุณชัดขึ้น
ชัดขึ้นระวังไม่รักนะเดี๋ยวเห็นชัดเกิน <laughs> ไม่สายตาเนี่ยต้องเลยอ่ะ
สกอตเพียเร่เบอร์รี่นะครับมีพลัง 2 in 1 ขวดเดียวรับจบทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นดียิ่งขึ้นด้วยวิตามิน A สูง 100% และปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าหรือ blue light นั่นเองจากลูทีนนะครับสูง 30 มิลลิกรัมและมีเนื้อผลไม้โกจิเบอรี่ให้เคี้ยวด้วยอร่อยนะ แต่ถ้าอยากได้หุ่นเป๊ะต้องตัวนี้เลยสกอตเพียเร่พรุนครับมีพลัง3 plus ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายเพราะอุดมไปด้วยใยอาหารและพรีไบโอติกสูงน้ำและเนื้อพรุนเข้มข้นกว่า 10,000 มิลลิกรัมเลยนะมีเนื้อพรุนให้เคี้ยวด้วยและยังมีวิตามินซีและยังเบอรี่ช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งอีกด้วยครับ
ตอนนี้นะคะสกอตเพียเร่ทุกสูตรเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นที่ลดจัดหนักรับปีใหม่เลยที่ 7-Eleven เท่านั้นนะคะคุ้มมากๆเลย
ผมก็เลยเหมามาซะเลยเพราะว่าอยากให้เมียนั้นผิวปังหุ่นเป๊ะและตาปิ๊ง เลยจัดมาเลยจ้ะ
แล้วทำไมต้องจัด
รีบไปจัดกันนะครับจะได้ผิวปังหุ่นเป๊ะตาปิ๊งรับปีใหม่ครับสกอตเพียวเร่ซูเปอร์ฟรุต
ปิ๊ง
ขอต้อนรับป้าเตอร์ อาปะเตอปะเตออาปะเตอปะเตออาปะเตอปะเตอ
เขาเล่นมุกนี้หลายรอบแล้ว
อ๋อเพลงนี้เขาแต่งให้ฉันนะระดับ worldwide เธอ
ป้าทำไมอยู่ๆป้าถึงมาเปิดร้านอาหารเหนือร้านชื่อว่า
ร้านจิ้นทอดป้าตือ
จินทอด
จิน นี้เป็นภาษาเหนือแปลว่า
ภาษาเหนือจิ้นแปลว่า meat แปลว่าเนื้อ
เนื้อ
เนื้อปลาจิ้นจิ้นปลาจิ้นหมูจิ้นไก่จิ้นอะไรต่างๆเป็นคนลำป
ป้าตือเป็นคนที่ไหนครับ
ลำปางเห็น
าง
คนลำปางเจ้า
ไหม
เจ้า
อูกับเมืองเลยกะ
ก็อุดัยเจ้า
เอ้ยน่ารัก
ก็นี่แหละ
ป้าผมพูดตรงนะเมื่อกี้ผมคุยมากับพี่มี่นะ
เออ ใช่
เราก็ไม่คาดหวังหรอกแต่พอกินไปคำแรก
ค่ะ
เนี่ย
เอางี้นะ
จานที่5จานที่6 แล้วนะ
พี่ซีถ้าพี่ซีกินเอมี่ได้พี่ซีกินอะไรก็ได้ในโลกนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มันเหมือนมันไม่ใช่คำชมนะป้า
เกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรป้า
ไม่มันคือว่าเมียแกเป็นของอร่อยที่สุดไง
มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
ไม่มันเหมือนแบบเมียไม่อร่อยที่สุดแล้วอ่ะแล้วมันไปกินอะไร
มันเปรียบเทียบกันไม่ได้
ไม่แต่แกกินอย่างนี้ไม่ได้แกกินผิดมาที่ฉันจะบอกว่า
ก็ได้ป้า
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะถามป้า
เมื่อกี้ ไม่แต่เป็นคนมนุษย์ที่แปลกมากกินแตงกวากับ
ผม
น้ำพริก
อันเนี้ย
กินหมด
หนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ผมกินหมด
จริงๆคนเหนือนะไม่กินหรอ
ไม่ก็กินแต่ว่าแบบว่าเป็นคนที่กินประหลาด
พี่ซีหรอประหลาด
ผมเป็นคนกินทุกอย่าง ผมปกติผมจะเอาแคบหมูกินกับน้ำพริกหรือผมจะเอานี่ผสมกับน้ำพริกอ่อง
พี่ลองเอาหมูยอมากินกับน้องตือสิ นางเมียหลบ แหมวันนี้ใส่เสื้อคู่นะ
เซ็ต
ป้าบอกว่าจะกินเนี่ยต้อง3 layer คือไงป้าบอกผมไหม
นี่เอาไข่ตักไข่มา
มีไข่
แล้วก็จะต้องมี
ไม่สิพี่
อะไรอ่ะ
ของเองอะกินไข่นี้แต่เมียกินไข่อื่น
กิน ตอนนี้มันไม่ค่อยสะอาด
เจ้านะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ไข่เหนียวมากเลย
เหนียว
ไม่มาตูมอย่างนี้ด้วย อ่ะป้ายังไง3 layer
อันนี้
เอาอันนี้ on top
อ่ะน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม on top
on top ไป
พี่มี่มันเปื้อนเปื้อนนิดนึงนะไม่เป็นไรนะ
นี่แกสร้างภาพเหมือนกันเนาะในการป้อนเมียตักให้เมีย
ผมป้อนเมียผมตลอดนะครับเวลาถ้ามันมีพิษเมียผมจะได้ตายก่อนไง
อันนี้คือแล้วก็ on นี้เตรียม standby ข้าวเหนียวสิเอาข้าวเหนียวมาร้อนๆมานี่ข้าวเหนียวร้อนป่ะ
standby standby นี่นี่นี่
นี่ร้อน
นี่ร้อนร้อนร้อน
เนี่ยแล้วแกน้ำปลาเหยาะยัง
เหยาะไปแล้วโอ้
เฮ้ยไม่ข้าวเหนียวแกมาตามทีหลังดิ
เอาเหรอเออหยอดน้ำปลานิดนึง
อ่ะ เหยาะน้ำปลามาสิ
เหยาะไปแล้วเนี่ย
กินแก
มันหายไปหมดแล้ว
เค็มขึ้นตาแล้วอาปะให้ป้าเตือ
ไม่ก็ไม่เป็นไรแกฉันจริงๆแล้วฉันเป็นหุ้นโรงพยาบาล ถ้ามันเค็มเกินค่าไตเนี่ยแก
ก็เรื่องของแก
ก็มาโรงพยาบาลฉัน เนี่ย แล้วก็ตึบเข้าไปแล้วก็ตบด้วยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด่วน
เออใหญ่เลยอ่ะ
แหมถ้าเป็นใหญ่แกอย่างอื่นใหญ่ เอายัดข้าวเหนียวเร็ว นี่แหละ นี่แหละ
เค็ม ตอนนี้
อืม
ป้าผมใส่ไปแล้วก่อนนั้นเนี้ยป้าเติมมาเค็มอ่ะ
ไม่อร่อยว่ะ
อ้าว
มันมีความแบบเป็นผักดองเออ
มันนัว
แต่มันอร่อยตรงที่ว่า
อืม
พอมันมีความ ผักดองอ่ะ
อืม
กับข้าวเหนียว
มีน้ำพริกข้าวเหนียวมันพอดี
เออ และ
มัน
อร่อย
อีไข่
นัว
แดงมันกำลังแบบ
แล้วไข่มะตูมอ่ะอร่อยมาก
ไม่แต่จริงๆนะจริงๆเราจะไม่เติมน้ำปลาให้ทำเพราะเมื่อกี้ฉันไม่ไว้ใจแกแกไม่
ผมใส่ไปแล้วป้าตือ ราดอย่างนี้
อร่อย
แต่น้ำปลามันหรอ
เลยตาม TikTok
ไม่ใช่เธอราดแบบนี้แต่เธอไม่โดนไข่
เธอไม่โดนไข่ไงแกกลับบ้านแกลองเอาน้ำปลาไปราดไข่ก็ได้นะ
อ๋อไม่ต้องราดเค็มอยู่แล้ว
ไม่ต้อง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 
ไม่แต่อร่อยมาอันนี้นะเวลากินเธอกินยังไง
อร่อยมาก
อ่ะ
ผมก็ตักอย่างนี้เลย
ไม่ใช่แกจริงๆอันนี้ฉันจะบอกว่าแกเ
อันยังไงอ่ะ
แตงกวา
อาแตงกวาด้านนี้คดก่อน คดเข้าปากง่ำ
คดเหรอไม่คด
ครึ่งหนึ่งแล้วก็บิด
บิดอีกด้านหนึ่งบิด
อีกด้านหนึ่ง
บิด
อีกด้านหนึ่งมันก็จะไม่เปื้อนน้ำลายไงก็จะกินคนก็จะกินกันได้ไง
เอ อ มันสกปรก
อ๋อเหรอเมื่อกี้แกกินผิดแกต้องตบอีนี่เลยด่วน
ต้องมี มาเอาใหม่
คือ
เป็นเจ้าของร้านที่น่าปวดหัวมากเลยนะ
ไม่ใช่มันไม่น่าปวดหัวคือใครจะมาเป็นเขยแบบว่าทางเหนือต้องกินให้เป็น
ไม่ทันแล้วไม่ใช่เคย
ไม่ใช่แล้ว
สูตรพวกเนี้ยป้าตือเอามาจากไหนอ่ะ
ไก่กับหมูเนี่ยไปเรียนทอดกับร้านไก่ทอดเที่ยงคืนมา
ที่เชียงใหม่
ละคือร้านไก่ทอดเที่ยงคืนนี้ฉันกินมาประมาณแบบว่า40-50 ปีที่แล้วแล้วอะ
แล้วทำไมอยู่ๆป้าตือมาอ่ะวันนี้ฉัน
คือฉันน่ะเป็นคนชอบกิน
จะมาเปิดร้านอาหาร
ฉันอยากกินฉันก็เปิดเลย3 วันเลยจบเปิด 3วัน
อยากกิน
เดี๋ยวนะเปิด3 วัน
ทำทุกอย่าง ฉันก็สั่งทำ3
วันไหนนะ
วันเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
ป้าตืออยากกินแล้วทำไมไม่ก็ไปซื้อกินหรือว่าไปอะไร
ก็คือฉันนะชวนตอนแรกสุดอะฉันไปชวนเขามาเปิดแล้วเขาไม่เปิดเขาก็เลยบอกว่างั้นเขามาสอนทอดกันละกันที่เชียงใหม่
อ่าฮะ อืม
พอสอนทอดเสร็จฉันก็เลยบอกว่างั้นฉันก็เรียนทางออนไลน์เนี่ยเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเปิด3 วันเลยจบก็คือเปิดร้านทำร้านทำทุกอย่าง3
โอเค
วันเปิด
อ๋อก็คือ ใช้เวลาในการเตรียมร้าน
ทุกอย่าง3 วันบางแสนใช้เวลา3 วันเหมือนกัน
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเปิด
กี่สาขาแล้วป้าตือ
2
อีกสาขาอยู่ที่ไหนคะ
บางแสน
แสดงว่าป้าตือนี่คือมันด้วยความชอบจริงๆเราชอบรสชาตินี้
คือเราชอบอย่างนี้แล้วก็เราจะบอกว่าไก่กับหมูเนี่ยเป็นรสชาติที่เราบอกว่าเราชอบกินใช่ป่ะ
อร่อยมาก
ไอ้บินเขาเรียกว่าอะไรนะ order by order ส่วนใหญ่เวลาที่นี่เวลาเขาสั่งไงรู้ไหม
เขารูดเลย
รูดอย่างนี้เลย
เออ
ขีดอย่างนี้แล้วรูด
ก็คือ ทั้งร้านเนี่ยก็คือมีเมนูแค่นี้แหละ
มีแค่นี้
เธอก็สั่งมาให้หมดเพราะว่าอร่อยทุกอย่าง
ก็คืออาหารตามสั่งไงคือให้สั่งแค่นี้
เออ
เชิดไหม
เดี๋ยวสั่งเยอะแล้วเดี๋ยววุ่นวาย
เป็นเจ้าของร้านนี่น่าหมั่นไส้มากนะคือมีเมนูแค่นี้จริงๆ
มีแค่นี้จริงๆไม่คือจริงๆจะบอกว่ามันเป็นของที่เราชอบกินแค่นี้แล้วเราก็อยากให้คนกินแค่นี้แล้วก็เนี่ย
แต่คุมง่ายกว่าไหมป้าตือ
เออ
เราก็ไป sourcing หาของอร่อยอย่างไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงหมูยอ
อ่าฮะ อ่าฮะ แสดงอร่อยมาก
ไอ้พวกแบบว่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็แบบว่าคือเนี่ยเราก็ไป sourcing นี่ปลาทูก็มาจากแม่กลอง
อืมอืม
ป้า
เดี๋ยวกันนะ
อืม
ตือจะเพิ่มเมนูไหมอนาคต
จริงไม่เพิ่มเพราะว่าจริงๆอันนี้มันกำลังดีกับการกินแล้วแล้วก็คนที่กินเนี่ยคือคนไทยอ่ะชอบกินอะไรที่ กินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอะไรก็ตามถ้ากิน portion เล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่อร่อย
แต่หนูว่าก็เออค่ะ
และเราก็เลือกของอร่อยที่เราชอบกินแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมาแล้วมารวมกัน
หนูว่ามันเป็นแบบว่าคนก็ส่วนใหญ่ถ้ามาสั่งอ่ะมันก็สั่งประมาณนี้แหละเนาะไส้อั่วอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ผมแอบรู้สึกว่า
อะไร
เหมือนป้าตือทำธุรกิจเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆไม่ได้แบบ
ใช่ จริงๆแรกๆเลยทำเพราะว่าคือลูกสาวนะพวกลูกสาวแก๊งฮิ้วเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะไอ้พวก
พี่มิกพี่นัทอะไรเงี้ยเขาไปถ่ายงานที่ลำปางกันแล้วเขาก็ไปที่บ้านแล้วที่บ้านคือก็จัดอาหารให้กินเลย
เออ
อืม
อย่างฉ่ำเลยปรากฏว่าทุกคนก็บอกว่าแม่อยากถ้าไปกรุงเทพอยากกินอีกตอนแรกมี6โต๊ะปรากฏตอนที่
โหนี่ขยายไปนู่น
ไปตรงนู้น
ขยายไปตรงนู้นมี19โต๊ะ
แต่ป้าตือนะบอกเลยว่าหน้าตือก็ยังหน้าใสยังหน้าเด็กอยู่เลยนะตอนนี้
อ่ะ ใช่เด็กอยู่ก็อยู่วงการมานานมากแล้วอะ
ก็ 20 กว่าปีแล้วว่ะ
ฟังนะเราอะเห็นตั้งแต่เรียนหนังสือจ้ะ
ใช่
หนู
ป้าตือนี่คือเห็นมีตั้งแต่ภูเขาซอง
ตั้งแต่เรียนหนังสือจ้ะ
แต่ป้าตือก็ยังเหมือนเดิม
ถูกไหมแฟชั่น organize อะไร
มี่นี่เดินแบบแล้วป้าตือนี่แบบ เธอต้องคือเมื่อก่อนมี่ก็ตัวเล็กเนาะแล้วมี่ป้าตือคงจำไม่ได้หนูว่าชอบเดินหลังค่อม
ฉันจำได้ฉันบอกให้เธอขมิบ
ใช่
<laughs>
บอกให้ขมิบ
บอกให้ขมิบ
บอกให้บริหาร
เพราะว่าจะได้เดินตัวเกร็งแล้วเดินแบบว่า
แล้วมี่อะ
แอน
ขมิบอยู่แล้วเพราะว่ากลัวไงแล้วมี่แบบ
หน้าอกก็จะขึ้น แอนตัวหน้าอกขึ้น
จริง
ไหล่เลยจะได้ตั้ง
โอ้ ก็เลยกลัว ทำ ทุกวันนี้ก็คือที่ได้ดีที่ได้ดีก็เพราะว่าป้า
ทุกวันนี้ ได้ดีก็เพราะ
มีน่าล่ะทำไมถึงแบบว่าดูสวยจังเพราะขมิบตั้งแต่เด็กนี่เองอ่
ตือ
บริหารตั้งแต่เกิด
ะ ผมว่าเป็นเพราะว่าป้าตือเป็นคนอารมณ์ดีอย่างนี้ไหม
อารมณ์ดี
คือจริงๆเอาตรงๆคือเป็นคนไม่ค่อยใช้เครื่องสำอาง
อ่ะก็คือหน้าสด
ก็หน้าสดเป็นคน bare skin แต่ว่าถ้าถามว่าตรงๆคือ
บำรุงเอ่ย
บำรุงก็มีบ้างบางวันที่แบบว่านึกขึ้นได้
เออ
แต่แอบกินอย่างอื่นไหม
คือกินเด็กกิน
กินแล้วเอามาทาไหม
กูนสิคะกูนสิคะ ว่าอีนี่พูดพร้อมกันเลยอะเมียแก
หนูรู้ป้าหนูไม่ได้ทำ
ฉันรู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายของฉันในอนาคตอีก 2-3 วันคืออะไร
คือ
เออ
ไปดิ้งไปดื่มกับเมียแกนี่แหละ
ก็หนู เริ่มได้เลย
เนี่ยดื่มดิ้งอยู่
<laughs> ไม่นะจริงๆคือเป็นคนไม่ค่อย
ตื่นแล้วเลย
ซีเรียสไงแกอะไรก็ได้ก็
แต่เมื่อก่อนป้าตือก็โหดนะ
อย่าง ไม่โหดคนนะกลัวฉันเองเมื่อก่อนฉันไม่มีเวลาคุยกับคน
เมื่อก่อนหนูกลัวป้ามาก
นี่ป้าตือผมบอกเลยนะเวลาป้าตือคอมเมนต์น่ะ ดุมากเลย แต่จริงๆแล้วตัวป้าตือเป็นอย่างนั้น
ไม่แต่การคอมเมนต์ของเราคือเราอยากให้เขาได้ดีนะคือการเป็นกรรมการหรือการเป็นอะไรทุกอย่างในการทำงานทุกอย่างเนี่ยเราจะพูดด้วยความรู้สึกที่หนึ่งเราต้องเลียวเราต้องพูดความจริงให้เขาเข้าใจเราต้องการ
เรียว อืมอืมอืม
นางสาวเราไม่ต้องการเด็กหญิงเขาก็ต้องไปสู้กลับมาเวลารายการมีการแข่งอะไรต่างๆเราจะต้องพูดความจริงจิตใต้สำนึกเราคือ
อืม อืม
mental อ่ะเราคือ mental
mental ไม่ใช่ mentor ด้วย
<laughs> เราคือ mental
แต่ว่าป้าตือต้องบอกว่า
Mentor
เราคือ mental
เป็น อย่าง
ไม่เราคือ mental แต่นี่คือเมนหมด
ยังไม่หมดค่ะป้า
แต่จะบอกว่าป้าตือเนี่ยต้องบอกเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะ
แต่เราก็
ของทุกเจนนะ
เมนยังไม่หมดนะคะ
ทุกเจนนะ
<laughs> ไม่แต่ว่า เราเวลาเราพูดอะไรก็ตามด้วยความที่เราเป็นครูคือฉันเป็นครูมา40กว่าปีแล้วนะเธอเป็น40ปีแล้วอะสอนมาสอนหนังสือมหาลัยสอนอะไรมาเราก็รู้ว่าหน้าที่เราคือหนึ่ง
ค่ะ
ต้องทำตัวเป็นคนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาสองต้องเป็นอาจารย์แนะแนว
อ่า
อย่างเงี้ย
เอางี้ง่ายๆนะเวลาเราคอมเมนต์นะอย่าทำอย่างนี้สิพี่ซีเพราะว่ามันดูไม่โอเคเลยลูกตัดคำว่าลูกทิ้ง
อ๋อ
อย่าทำอย่างนี้สิพี่ซีเพราะมันไม่ดีนะ
อย่าทำอย่างนี้นะพี่ซีเพราะมันไม่ดีนะ
ซึ่งอีเนี่ยพูดกับผมเงี้ยตลอด
อันนี้ไม่ได้พูด
อันนี้ด่าดุอันนี้ ตอนนี้เหมือนไม่ได้เป็นผัวเหมือนเป็นลูก
คือฟังนะจริงๆแล้วในชีวิตเธอเธอต้องภูมิใจเธอเนี่ยไม่ได้มีเมีย และไม่ได้มีแม่ แต่เธอมีแบบว่าสิ่งมหัศจรรย์เกาะไว้ตรงนี้
แล้วมี
เป็น limited edition
ทุกคำอ่ะเราคิดว่าเป็นคำชมจากป้า
limited
ไม่เป็นคำด่า
สรุปจำจริงทุกวันนี้ยังมีคนมาจีบอยู่ปะ
มาก
เอาดีๆป้าตืออย่าทำ
จริง
มากอะไรนะมาก
มากนี่คือคนเยอะใช่ไหม
มีคนมาจีบเยอะ
แล้วเป็นไง
แล้วก็แจกบัตรคิวไป
เพราะว่าเหมือนเวลาเรามาที่ร้านเลิศ
ฝรั่งเมื่อกี้ลูกค้าหรือว่าผัว
กลุ่มเป้าหมาย
<laughs>
เป็นผัวในอนาคต
คือจริงๆเป็นคนชอบฝรั่งเหมือนเธอจ้ะ
เนี่ยผมก็เลยจะบอกเลยว่า ระหว่างคนไทยกับฝรั่งชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ป้าชอบไหน
ชอบของใครมาก
ไม่เลือกกินอาหารนานาชาติ
หรือคนไทยกวาดหมดแล้ว
คนไทยก็น่าจะอิ่มแล้ว
ป้าตือชอบแบบถ้าเป็นก้นเหนือแบบนี้จ้ะ
เจ้า
น่าจะเป็นคนชอบแบบเรียบร้อยหรือยังไงหรือว่าจะต้องรุนแรง
เอาจริงๆจริงๆไม่ชอบคนเรียบร้อยคนเรียบร้อยนี่คือแบบว่า
น่าเบื่อ
มันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เคยเจอคนหนึ่งคือแบบ เป็นคนเรียบร้อยมากอ่ะเรียบร้อยจนแบบว่าจะจูบก็แบบขออนุญาตจูบจะทำนู่นจะทำนี่จะจับมือก็ขออนุญาตจับมือ
ต้องขออนุญาตเหรอ
จน จนเราบอกว่าพอเข้าห้องปั๊บเราบอกพี่ปล่อยสัตว์เลื้อยคลานออกมาได้เลยนะคะเต็มหมด <laughs> พี่เชิญปล่อยเลยค่ะสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
เข้าไปไหม
เต็มที่ค่ะอีมึงอยากได้ใช่ไหม อะไรเงี้ยกูก็เลยบอกโอ้ยนี่แหละค่ะพี่มันถึงแบบว่า
นี่ชอบแบบนี้
แบบนี้เอาชอบแบบ
ไม่
ชอบแบบ
นี้
งั้นคือ
นี้
มาละ
ยังไงอ่ะป้าตือเอางี้อันนี้ป้าตือประกาศเลยนะว่าถ้าจะเข้ามา
ขอเชิญปล่อยสัตว์เลื้อยคลาน
ขอให้มันแบบ
เต็มที่
ป้าชอบขออนุญาต
ขออนุญาตใช่ป่ะไม่ได
ขอได้ทำไม้ไม่ต้องขออนุญาต
ไม่ต้อง
ไม่ได้ขออนุญาตคือ
ปล่อยสัตว์เลื้อยคลานเลย
ไม่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกูจะปล่อยตีตามึงวันนี้
เดี๋ยว โอ้ยคืนนี้มึงโดนไดโนเสาร์แน่ มึงเจอแน่ไอไดโนเสาร์คอยาว แกจะต้องด่าว่าไอไดโนเสาร์คอยาว
คอยาว คอสั้นได้ไหม
ไม่ได้เนี่ย
เนี่ย
คือเอางี้กันละกันน่ะผู้ชายให้ไปโหน chandelier ที่ลาสเวกัสอ่ะคือฉันเจอผู้ชายแล้วผู้ชายก็พาฉันไปนั่งรถสปอร์ตด้วยแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า คือฉันก็ไปแล้วผู้ชายก็พาฉันไปนั่งรถสปอร์ตด้วยเขาก็ปิดโมเตลเลยทั้งโมเตลเลย
แล้วคือปิดโรงแรมแล้วก็ให้ป้าตืออยู่ในนั้นแล้วขังป้าตือไว้
ไม่ใช่อยู่ในห้องสองคนแล้วอยู่บนแล้วคืออีห้องนอนห้องโมเตลนั่นแหละมันก็มี
อ๋อ
chandelier สวยเชียว
อ่าฮะ
อยู่กลางเตียงแล้วมันเขาให้ฉันไปห้อย
ก็เลย
chandelier แล้วเขาก็บอกว่า
แล้วป้าก็ทำ
ฉันก็ห้อยแล้วเขาก็ลมเลียไปสิ
นี่ฉันมาพูดเรื่องอาหารนะวันนี้
<laughs> คือฉันน่ะเป็นคนสวยผู้ชายลุมจีบเยอะมากจนบางที
อ่ะถูก
คือฉันตอนนี้ไม่ต้องมาจีบแล้วนะ pre-order เต็มแล้วแล้วบัตรคิวเต็มพี่
คิวยาวไปถึงนู่น
พอนะไม่ต้องแล้วเพราะว่าตอนนี้คือไม่รับแล้วพี่หนูเหนื่อย
ไหนจะในประเทศต่างประเทศ
ใช่
แต่ถ้าจะรับต้องการคนที่ปล่อยสัตว์และเหี้ยออกมาเยอะๆคนนั้นยังรับอยู่
เหนื่อย
โอ้อันนั้นนะพี่ปล่อยมาเลยคำสั่งด้วยการอันนั้นนะได้พี่และถ้าเกิดว่าถ้าพี่วุ่นวายกับหนูมากหนูจะจับพี่มัดรวม
อุ้ย
เดี๋ยวให้พูดเรื่องเนี้ย
ป้าถามจริงตอนเนี้ยอยู่มาเนี่ยมีแบบผิดหวังในความรักไหมอันนี้เท่าที่ดูนี่บวกหมดเลยนะมี
เอาความจริงนะ เทผู้ชายทิ้งตลอดเลย
อ้าว
เทผู้ชายมาตั้งแต่อายุ14จนถึงปัจจุบัน62
สวยอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะ
คือแม่ฉันบอกว่าเวลาเกิดอะไรก็ตามก็ต้องกลืนเลือดไปต้องเทผู้ชายทิ้งก่อน
เพราะอะไรอะคะ
อย่าให้ผู้ชายทิ้ง
ทิ้งก่อน
ทำไมต้องเทก่อน
ไม่คืออย่างนี้ง่ายๆเลย
แล้วไม่ hurt เหรอป้าตือ hurt ไหม
ไม่เหินเพราะว่าตั้งหลักไว้แล้วคือในชีวิตเนี่ย คือเป็นคนชั่วตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็ก คืออะไรก็ตามชีวิตต้องมีฟูก <laughs> ทำไมอะ
กระเด็นกระดอน
ชีวิตต้องมีฟูกไงแกเป็นคน
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไม
มีโลกใบเดียวจริงนะแต่ว่ามีหลายทวีปเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เกิดคือกูมีโลกใบเดียวนะมีผัวอยู่คนเดียวแต่หลายทวีปแวะทุก
แต่กูก็แวะ
อืม
ทวีป
ชอบท่องเที่ยว
คือชอบท่องเที่ยว
โอเค
ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปสุดท้ายที่จะต้องไป
ยังไม่ได้ไป
ไปแล้ว
แอฟริกาเป็นไง
Oh my god Oh my god
มีไหม บาจิมาเลียบากิจิวาวาอย่างเงี้ยมีไหม
ที่สุดเธอ
ในแต่ละประเทศที่ป้าตือไปท่องเที่ยวมา
ค่ะ
ประเทศไหนที่ฉันให้ number one
ประเทศที่ให้ number one ฉันให้อิตาลี
อุ้ยอยากลองอิตาลีบ้าง
เฮ้ยแก
ลองพ่อมึง
มึง
ไม่ใช่ลองไปเที่ยวดู
ผัว อยู่ ผัวมึงอยู่นะ
อยากลอง
ลองไปเที่ยว
ไม่
จะลองไปเที่ยวทำไมไปด้วยกันแล้วอิตาลีอ่ะ
ก็มันมีตั้งหลายที่เห็นเลคโคโมอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไป
และวันนี้นะคะตอนนี้นะคะร่วมฤดีวังศรีวงศ์ก็กำลังรายงานข่าวจากร้านจิ๊นทอดป้าตือนะคะเกิดเหตุการณ์สลดนะคะผัวฆ่าเมียด้วยไก่ทอดนะคะเนื่องจากเกิดแรงหึงหวงกันสาเหตุเกิดจากว่าภรรยาจะไปกิน
โอ้ยเล่าข่าวยาว
โอ
สปาเกต
เชียว
้
ตี้
ยพอแล้ว
แล้วทำไมอิตาลีดียังไงอะ
ทำไมอิตาลีดียังไง
อิตาลีดีสิแกเพราะคนอิตาลีมันแบบว่าคล้ายๆคนไทยแล้วมันน่ารักแต่ว่ามันแบบว่ามีความแบบว่าเธอคือเข้าใจแบบว่า
เขาหล่อ
ไอ้หล่อนะหล่อนะไว้ทีหลังแก
เออ
ลีลาก่อนมะ
โอ้ตายแล้วเพลงสาวด้วยเพลงสาวด้วย
ใช่เหรอ
ลีลา
ใช่เหรอ
ลูดเจอหนุ่มอิตาเลียนคนหนึ่งเจอกันตอนตี 5
เลิกลากันตอน
ทำไมไปทำอะไรตอนตี 5
ไม่คือฉันเลิกจากบาร์
อ่า
อ๋อ
แล้วขับรถมาแล้วทีนี้วันนั้นคนรถไม่อยู่ฉันก็ต้องขับรถคนเดียวแล้วอยู่ๆฉันก็รถมาจอดอยู่ตรงสี่แยกพระพรหมซึ่งฉันก็เลยยกมือหันไปไหว้พระพรหมอย่างนี้อยู่ใช่ป่ะแป๊บเดียวก็มีแบบว่าเสียงรถแป้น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 เบลล่าเบลล่าตะโกนเรียกเอ๊ะ
เบลล่า
เบลล่าเขาเรียกคนสวยไงคนสวย
คนสวย
ไอ้เหี้ย
ไงจ๊ะเสร็จหลังจากนั้นเสร็จฉันก็ไม่อะไรฉันก็โอเคหันไปไหว้พระพรหมกลับไปที่อีนี่เปิดประตูเข้ามานั่งในรถ
สวยแค่ไหนอะคิดดู
กลางสี่แยกพระพรหมเสร็จ
เดสตินี
แล้วไงแล้วไง
เดสเยสซินี่
แล้วไงแล้วไง
เสร็จแล้วแบบว่า เลยไปชั่วโมงกว่า
เขากินแบบตะกาตะกาไหมป้า
มากเขาชอบอาหารไทยที่สุด
ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลย
ถึงขั้นจะชวนไปแบบว่าพัทยาต่อแล้วฉันบอกว่าฉันไปไม่ได้
เพราะว่าฉัน
ฉันบอกว่าเพราะว่าฉันมีงานทำงานฉันต้องไปทำโชว์
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
วันนี้มารีวิวเป็นการรีวิวที่กูงงมากไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ป้าตือเป็นเหมือนทุกอย่างของเรานะเป็นรุ่นพี่เป็นป้าที่เราเคารพนับถือแล้วก็เป็นคนน่ารัก
แล้วก็เป็นครูจริงๆที่สอนทุกอย่าง
แล้วก็เป็นคน แล้วก็มีความจังอยู่ในตัวเยอะด้วยป้า
มาก
แต่วันนี้ก็นะครับดีใจที่ได้เจอป้าตือเนาะ
โอ้ยดีใจเช่นกันแต่ก็บอกเลยนะคะคุณขาจริงๆแล้วก็ดีใจกับสองท่านนี้นะคะถึงแม้จะมีเมียเป็นแบบว่า ได้ดีเพราะว่าบางเรื่อง แต่ว่า
หนูก็มีดีอย่างอื่นนะ
ก็มีดีอย่างอื่นแต่ก็ดีใจกับซีเพราะว่าทุกวันนี้ซีเขาก็แบบว่าประสบความสำเร็จนะก็
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับแบบว่า
ขอบคุณ
เรื่องดีๆที่แบบว่าเจอกันเสมอ
เออแต่ก็ติดตาม
ขอบคุณที่รักกัน
แต่
เนาะ
ขอบคุณป้าตือ
ว่า อะไรรู้ปะ
อะไรอ่ะ
อะไรฮะ
ฉันจะบอกว่าเมียแก ต้องไปเล่นตลก
โอ้นางโอ้ถ้าไปพยายามนางจะเก่งนางจะเป็นธรรม่ชาติแบบนี้
ไม นะให้นางเป็นอย่างนี้แหละนางตลกของนางอย่างนี้แหละบอกเวิร์คพอ
หนูไม่ใช่คน
ใช่ใช่
ยต์สิ
ตลก
หรอ
หนูก็ตลกแหละ
ใช่ถ้าไม่มีผัวนางจะตลกมาก
แกฟังนะ สวยและตลกเนี่ยยังไงดังผัวก็อยู่
ยังไงก็ได้อ๋อยังไงได้ผัว
อ๋อทุกวันนี้ก็หาแดกกับเมียอยู่แล้วป้าตือผมอ่ะถ้าเกิดไม่มีเมียผมก็ไม่
ไม่เราก็เสิร์ฟกันหนูก็ปัญญาอ่อนไปอะไรเงี้ยสามีก็เป็นแบบพิธีกรไป
อ่ะโอเคทุกคนฝากไว้ด้วยร้านนี้
อ้าวกูยังพูดไม่จบเลย
ใคร
เนี่ยหนูพูดอยู่เนี่ยมันก็แบบอ่านฝากกันไปด้วยนะพูดอยู่
ไม่แต่ ก็ ถึงเป็นผัวเมียกันได้ไงแกเข้าใจยังคือบางอย่างอะของบางอย่างเนี่ยคือผัวเมียไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
พี่มีจะพูดว่า
ป้าจะมีอีกไหมจะมีสาขาอีกไหม
จะป้าจะเพิ่มสาขาไหม
คือจริงๆแล้วแบบว่ากำลังคิดว่าจะมีสาขา
ลำลูกกาไหมคะ
ไม่
<laughs>
คือจริงๆมันจะต้องเอาฟังก์ชันเราเป็นหลักอย่างเราอยู่กรุงเทพเนี่ย
อ่า
บ้านเราอยู่ตรงนี้ในซอยนี้
ป้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คือขับรถมาเนี่ยก็ประมาณแบบเนี่ย300 เมตรก็ถึงแล้ว
ซึ่งป้ามาเกือบทุกวันเลยไหมคะ
ไม่ทุกวันก็
แต่แรกๆก็มาตลอด
ว่างว่างก็มาว่างก็มา
อ่า
บางแสนเราก็ไปมาได้เพราะขับไป45 นาทีเอง
ก็คืออาจจะมีสาขาใหม่ที่เข้ากับป้า
สาขาอาจจะมีรังสิตอาจจะมีแบบไปอะไรอย่างนี้ไปนู่นนี่อะไรกำลังคิดอยู่ว่า
อ่า รังสิต ค่ะ
เราจากบ้านขับรถไปทำงานได้มันคือสะดวกอะ
สะดวก
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเป็นการทำธุรกิจอะ คือตือมักจะบอกหลายๆคนว่า คืออยู่ต้องเข้าใจ คนที่เขากินด้วยว่าต้องมีของอร่อยราคาถูกแล้วก็ไปมาสะดวก
อ่าฮะ อ่า เออเออ
แล้วก็อยู่ในแหล่งที่คนเขา จะกินอย่างเราขายกลางคืนเราก็ต้องอยู่ในแหล่งที่กลางคืน
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วขายในจุดที่คนเขาไม่ขายกันเช่นตลาดอย่างเงี้ย
เออเออป้าเนี่ยทำได้หมด
ป้าตือสรุปแล้วร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับป้า
6 โมงตอนนี้เราเลื่อน6 โมงถึงเที่ยงคืนแล้วเพราะว่าเป็นรอบ
อืม
อ่ะแล้วไม่มีตี
เออ
4แล้วเหรอคะป้า
ๆไม่มีก็เที่ยงคืน
อ่ะแล้วหนูจะมากิน
อยากกินไส้อั่วก็กินผัวไปก่อน
อันนี้ไส้อั่วยังดูใหญ่กว่าของผมอีก
ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดเมื่อกี้ฉันก็ตัดไปก็ได้
อ่า
โอเคงั้นก็มาได้นะมีอยู่
ได้
โธ่
2 สาขามีบางแสน
สงสารเอมมี่จังเลย สงสารเอมมี่อ่ะ
กับ ตรงนี้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ป้ายังพูดเลยว่าขนาดไม่เกี่ยวอยู่ที่ลีลา
อ่าอุ้ย
ละมันนาว่าลีลา
แก มัน
โอเคขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณป้าตือนะครับขอบคุณมากครับ
ดี ขอบคุณมากค่ะเธอขอบคุณมากๆให้กรอบ
ป้าตือขอบคุณมากครับ รักมากที่สุด
แก
ผู้ชาย
ขอบคุณมาก
thank you ขอบคุณนะ
มากันได้นะครับอร่อยมากๆและนี่คือคนที่รักของเราเป็นผู้ใหญ่ที่เรารักมากๆครับป้าตือครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้าตือ